ชนาธิปฟีเวอร์สุดๆที่คาวาซากิฟรอนตาเล่มาดามแป้งพร้อมแข้งช้างศึกรับมอบเงินอัดฉีดเรียบร้อยยืนยันมาโน่คุมช้างศึกต่อทีมชาติไทยเดินหน้าลุยต่อเนื่องสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปที่กำลังฟีเวอร์สุดๆเลยนะครับหลังจากที่ย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลเจลีกฟีเวอร์ยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวรอดูนะครับจะรู้เลยว่าแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบในตัวของพี่เจชนาธิปมากจริงๆรวมไปถึงมีเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่มาฝากกันนะครับล่าสุดทัพช้างศึกก็เดินทางไปรับมอบเงินอัดฉีดเป็นที่เรียบร้อยมาดามแป้งยืนยันมาโน่โพกิ้งจะคุมทีมชาติไทยต่อและทีมชาติไทยจะเดินหน้าต่อเนื่องแน่นอนนะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงรอติดตามกันแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยกัปตันทีมชาติไทยนะครับอย่างที่ทราบว่าในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวที่ฮือฮาที่สุดของวงการฟุตบอลไทยนะครับหลังจากที่พี่เจเนี่ยตัดสินใจย้ายออกจากฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับเขาว่ากันว่าดีลนี้มีมูลค่าสูงที่สุดของฟุตบอลเจลีกแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของนักฟุตบอลไทยเราจะพูดถึงเรื่องการย้ายทีมของพี่เจชนาธิปกันอีกนานเลยนะครับการที่พี่เจไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมนี้เนี่ยคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วนะครับนี่คือทีมที่สุดในยุคนี้ของฟุตบอลเจลีกแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่ดีเป็นทีมเต็งแชมป์เพราะฉะนั้นพี่เจไปจะยกระดับฝีเท้าได้อย่างแน่นอนนะครับจนถึงณตอนนี้เนี่ยที่ฟรอนตาเล่ยังพูดถึงในส่วนของพี่เจชนาธิปนักเตะใหม่กันแบบจัดเต็มนะครับทั้งแฟนบอลก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นพี่เจชนาธิปมาสวมเสื้อฟรอนตาเล่ลงสนามช่วยทีมประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับทางฝั่งสโมสรฟรอนตาเล่เนี่ยกับการที่ดึงพี่เจมาร่วมทัพต้องยอมรับว่ากระแสเนี่ยฟีเวอร์สุดๆนะครับตอนแรกเนี่ย ไอ จี ของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยพอฟรอนตาเล่ประกาศคว้าตัวพี่เจชนาธิปปุ๊บไม่กี่วันยอด Follow ของ ไอ จี เนี่ยขึ้นมา หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ถือว่าขึ้นมาเร็วมากนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน คนในรอบไม่กี่วันและถ้ายิ่งพี่เจไปชูเสื้ออย่างเป็นทางการยอด Follow จะตามขึ้นมาอีกแน่นอนนะครับนอกจากนี้ใน Facebook ของฟรอนตาเล่ fanpage เนี่ย ต่อก่อนที่จะเปิดตัวพี่เจเนี่ยอยู่ที่มีคนตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แต่พอเปิดตัวปุ๊บเนี่ยยอดใน fanpage ของฟอนตาเล่ทะลุขึ้นไป สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าที่สุดยอดอย่างมากนะครับเป็นนักเตะที่ทำให้กระแสฟอนตาเล่เนี่ย fever มากในเมืองไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็คึกคักนะครับนอกจากนี้เนี่ยภาพข่าวในการเปิดตัวของพี่เจชนาธิปเอาทางฝั่งใน fanpage Facebook ก่อนนะครับวันที่ฟอนตาเล่ประกาศเปิดตัวพี่เจด้วยภาษาไทยเนี่ยแล้วก็รูปภาพเนี่ย ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น กว่าคอมเมนต์ สามพันสามร้อย ยอดแชร์เกือบ หนึ่งหมื่น ใน fanpage Facebook ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดของคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วนะครับนอกจากนี้ภาพข่าวที่โพสต์ใน ไอ จี เนี่ยยอดไลค์ สี่หมื่นสามพัน คอมเมนต์ หนึ่งพันหกร้อย มากที่สุดในโซเชียลของสโมสรฟอนตาเล่แล้วนะครับคือภาพฉลองแชมป์เจลีกของฟอนตาเล่เนี่ยยอดไลค์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ภาพเปิดตัวพี่เจชนาธิปปาเข้าไป สี่หมื่นสามพัน นะครับกระแสดีจริงๆนอกจากนี้เนี่ยสินค้าที่ปล่อยออกมาอย่างยาดมที่พอเปิดตัวพี่เจเนี่ยฟอนตาเล่ก็เปิดให้แฟนบอลฟอนตาเล่จับจองยาดมใช่ไหมตาโป๊ยเซียนเนี่ย ยอดขายก็ดีอย่างมากรวมไปถึงเสื้อคาวาซากิฟอนตาเล่ในเมืองไทยตอนนี้แฟนบอลถามหาเยอะมากๆและที่ญี่ปุ่นก็กำลังจับจองตอนนี้รอว่าพี่เจชนาธิปจะใส่เสื้อเบอร์อะไรเบอร์นั้นจะขายดีแน่นอนทั้งที่ไทยและญี่ปุ่นนะครับโอ้โหคือถ้าเกิดพี่เจชนาธิปได้ชูเสื้ออย่างเป็นทางการและถ้าสมมุติว่ามีเบอร์ที่จะได้ใส่แล้วเนี่ยผมว่ายอดจองยอดซื้อเนี่ยกระจุยครับเนี่ยครับ fever สุดๆของจริงสำหรับพี่เจชนาธิปการย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นข่าวที่อ่านแต่ละครั้งก็รู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นอย่างมากนะครับนี่คือสุดยอดนักฟุตบอลไทยไปอยู่กับสุดยอดทีมของฟุตบอลเจลีกเป็นข่าวที่ประทับใจแฟนฟุตบอลชาวไทยที่สุดอย่างมากนะครับนอกจากนี้ครับยังมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยยังได้ออกมาอวยพรพี่เจชนาธิปด้วยกับการย้ายไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่ในครั้งนี้ลองไปฟังกันครับ
รู้มาบ้างอยู่แล้วไม่รู้จะดีใจอะไรเขาก็ก็ก็สุดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เจจะได้พิสูจน์นะคะความเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์นะคะแป้งก็คิดว่า อันนี้ให้เขาพูดเองเลยคนดีใจกับเขาเยอะนะแป้งก็แพรมๆข่าวแอบฟังเขาพูดตลอดแอบฟังเขาพูดโทรศัพท์เบาๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเดาๆอ่ะตอนนั้นเราก็แต่อยู่ในค่าย
แล้วฝากอะไรถึงเจไหมครับกับความท้าทายใหม่ที่ในกรุงโตเกียวอะครับ
คืออันนี้กำลังดูดวงครั้งสุดท้ายให้อยู่ ค่ะดวงดีมากแต่ยังบอกไม่ได้ยังดูไม่จบเลยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ยังดูไม่จบเลย
ดูไม่จบยังได้ขนาดเป็นแชมป์ซูซูกินะอ่า
จากนั้นมาดูเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยพร้อมด้วยนักเตะช้างศึกนะครับทั้งพี่เจชนาธิปกัปตันทีมจากคาวาซากิฟอนตาเล่พี่ตองกวินพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนสองนักเตะจากการท่าเรือแล้วก็มีเคนพิชาเตอร์วิรเทพจากเมืองทองเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไป รับมอบเงินอัดฉีดนะครับที่ทางฝั่งมาดามแป้งเนี่ยประกาศไว้แล้วว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยเป็นแชมป์จะอัดฉีด ยี่สิบหก ล้าน ล่าสุดนักเตะทีมชาติไทยก็รับมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยได้เงินรางวัลมาแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก ล้านบาทคือเงินอัดฉีดจากมาดามแป้งแล้วก็ภาคส่วนเอกชน ยี่สิบหก ล้านจากนายกสมาคมฟุตบอลไทยอย่างบิ๊กออส สิบ ล้านตอนที่เอาชนะเวียดนามได้ส่วนอีก สิบ ล้านเนี่ยเงินรางวัลแชมป์ของฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เนี่ยเดี๋ยวทางฝั่งของ เอ เอฟ เอฟ จะโอนให้สมาคมกีฬาฟุตบอลภายในหนึ่งเดือนนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เงินอัดฉีดก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับยังได้เผยถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่เขายืนยันเลยนะครับว่ามาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่พาทัพช้างศึกประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนครั้งล่าสุดมาครองได้สำเร็จจะได้รับการขยายสัญญาต่อไปอีกแน่นอนตอนนี้ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการเหลือเพียงแค่การประกาศออกมานะครับในส่วนว่าจะต่ออีกกี่ปีเดี๋ยวรอทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศแล้วก็หลังจากนี้ทีมชาติไทยสมาคมกีฬาฟุตบอลและสโมสรฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเดี๋ยวจะมีการหารือกันเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆของทีมชาติไทยหลังจากนี้ว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ในการลุยชิงแชมป์อาเซียนจะเป็นชุดไหนแต่คาดว่าจะเป็นชุด ยู สิบเก้า ไปขณะที่ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจะมีนักเตะคนไหนมาบ้างแต่เขาบอกว่าฮือฮาแน่นอนขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ถ้าเกิดสมมุติสถานการณ์เรื่องของโควิดคลี่คลาย สามารถเดินทางไปอุ่นเครื่องต่างประเทศหรืออะไรได้มีแน่นอนในช่วงฟีฟ่าเดย์หลังจากนี้นะครับเรียกได้ว่าทีมชาติไทยเดินหน้าต่อเนื่องและมาดามแป้งก็ยังคงเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดก็ถือว่าเราเดินหน้าจริงๆสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้นะครับเรียกว่าในช่วงต้นปีเนี่ยทีมชาติไทยมีแต่ข่าวดีนะครับนักเตะเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยย้ายไปอยู่กับทีมที่เป็นที่สุดของฟุตบอลเจลีกอย่างพี่เจที่ย้ายไปอยู่ฟรอนตาเล่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนมาดามแป้งยืนยันมาโน่ได้ทำงานต่อทีมชาติไทยเดินหน้าเพื่อเตรียมพร้อมไปลุยฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของฟุตบอลไทยในช่วงต้นปีนะครับก็แฮปปี้และมีความสุขกันไปนะครับ
ยังไงบ้างนะครับ
ก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ ว่าจะมีการต่อสัญญาของของของโค้ชมาโน่โพกิ้งต่อไปนะคะ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอน พูดคุยกันอยู่
ที่จะต่อนี่จะต่อระยะยาวหรือระยะระยะสั้นยังไงบ้างครับที่ที่มองเอาไว้ครับ
ค่ะ ก็กำลังดูสลับการแข่งขันต่างๆนะคะ แล้วก็ คงจะเดี๋ยวถ้า final ยังไงก็คงจะมีการชี้แจงข่าวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ แต่ประเด็นนี้ก็คนถามมาเยอะนะคะ ก็ ก็ ก็คิดว่า มาโน่โพกิ้งนะคะ แล้วก็ทีมงานรวมทั้งเจเด็ดมีลาภแล้วก็หนึ่งฤทัยศักดิ์ทองเวียนนะคะ ก็สามารถช่วยกันนำพาทีมนะคะทำให้ได้แชมป์ซูซูกิคัพนะคะ ซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็น เป็นเพียงถ้วยแรกนะคะ แต่ก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็ จากผลงานที่ดีของมาโน่ด้วยนะคะ ก็ ก็ ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ณขณะนี้ได้
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe มุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ